สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ วันนี้ก็มาเจอ All New Chev ครับ ก่อนกลับบ้านก็มาแก้วาล์วกันก่อน All New Chev ตัวเป็นนี้ตัวนี้เป็น MY17 ครับ MY17 สีขาว4ประตูหล่อๆเลยครับ นี่ครับ ดูอัตราการตอบสนองครับแก้วาล์วแล้ว จะประมาณนี้นะครับ ก็เหลืออีก หลายคันครับ อันนี้ก็เพิ่งเสร็จ รวมกันเมื่อคืนนี้ครับคันแดง เป็นท่อหน้าเพลานะครับ เป็น4ประตูหล่อๆเลยครับฟังเสียงอีกรอบนึง ก่อนกลับบ้านก็มาจัดกันครับ ครับช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ เบอร์โทร 0934407127 ครับ ครับ ก็สวัสดีครับ